เอาละค่ะขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ต้องมาลงรองพื้นกันนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะ ใช้ของ H P O นะคะ เป็นแบบน้ำๆแบบนี้ สีค่อนข้างที่จะสว่างกว่าผิวอ้อมนะคะกับแปรง วันนี้เราจะไม่แตะกับ contour เลย ไปก็ใช้คอนซีลเลอร์ค่ะ ก็ใช้ของนาเหมือนเดิมลูกรักจะหมดแล้ว ก็จะใช้แป้งนี่เลย ลาล่านะคะ เมลินดาของเมลินดาไม่เห็นเนาะ เนื่องจากสีเนี่ยมันเข้มอะค่ะอ้อมก็จะเขียนแค่ถึงแค่แบบแค่ตรงเนี้ยยังไม่ถึงหัวคิ้วอะเราก็จะมาไล่สีอย่างนี้ ใช้แปรงนะคะ เห็นไหมแล้วสีมันก็จะพอดี ต่อไปก็จะทาตานะคะ ด้วย นี่เลย Violet Wash อีกแล้วชอบมาก Awesome Salt กับ Cool Bean ค่ะสองสีนี้ อันนี้ Awesome Salt แล้วก็ Cool Bean นะคะ ก็จะใช้นิ้วเกี่ยให้มันดูแบบ เหมือนไม่ได้ตั้งใจทา จริงๆเราก็ตั้งใจแหละ ก็จะกรีดอายไลเนอร์ค่ะ ด้วยใช้ Very Me M Very เอ็ม ดับเบิลยู แอล หรือ คาร่าด้วย Fairy Fairy Mascara นะคะ
Pull my heart out of my chest, train my mind so I forget. Sink your teeth into my bones, dig me out, then fill the hole. Tear me apart, tear me apart and watch it burn. Tear me apart, tear me apart and watch it burn. All that's left is a window to my soul. Come and get it.
แล้วกับคิ้วกับตานะคะ ต่อมาก็จะเป็นปัดแก้ม ปัดแก้มด้วย สีนี้ค่ะ Too Faced Love Fudge นะคะ สี Baby Love ค่ะ ก็เบาเฉยๆนะคะ ไฮไลท์ค่ะ ไฮไลท์ของ Makeup Geek นะคะ จะใช้สี สีกลางนะคะ สีชมพู กลางอันนี้นะ ไม่นี่มาก ให้มันดูแบบฟุ้งๆกระจายนะคะ
If you wanna lose your mind, come and get it one more time. If you wanna lose your mind, come and get it.
อุ๊ย หน้าฉันดูแบบ หน้าดูแบบวิ้งไม่มีเหตุผลอยู่ดีก็วิ้ง เหมือนไหมเหมือนแบบอยู่ดีไฮไลท์ก็แบบไม่มีเหตุผล อยู่ดีก็ไฮไลท์ขึ้นมาเกิดขึ้นมา งงงงอยู่ดีไฮไลท์ก็ขึ้นมาบนหน้า ก็นางเอกของเราค่ะ Jeffree Star นะคะสี Unicorn Blood นะคะ แต่ก่อนที่จะทา ขออนุญาตเก็บปากนิดนึง ใช้คอนซีลเลอร์นะคะ
Mouth to mouth, I breathe you in. Swallow down your jagged sin. Let it drown inside my veins. The sweetest poison I could take. You make it an art, the way that you scar with every word. But before we reach the end,
สีแดงลงไป
Come and get it one more time. If you wanna lose your mind, come and get it one
ก็จะใช้นิ้วนะคะ
If you wanna lose your mind, come and get it. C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 ome and get it.
เสร็จแล้วค่ะกับลุคปากแดงแต่ว่าหน้าไม่ดุนะคะ วันนี้ก็จะเป็นสาวแบบเปรี้ยวๆนิดนึงแต่ว่าก็หน้าไม่ดุหน้าไม่ดุไหมหรือว่าหน้าดุเพราะปกตินี่เป็นคนหน้าดุอยู่แล้วนะแต่ถ้าเกิดว่าทาปากแดงแบบเขาเรียกว่าอะไรให้มันแบบ เสมอขอบปากเลยก็น่าจะแบบดุนิดนึงเพราะปกติก็หน้าดุใช่ไหมล่ะไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าสีสีผมเราไม่น่าดูซอฟต์ลงด้วยหรือเปล่านะคะ แต่ก็ ที่ชอบลุคนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้อ้อมด้วยนะคะ ก็วันนี้นะคะ อ้อมก็ต้องขอบคุณที่ดูกันจนจบนะคะ <laughs> เอาเป็นว่า ขอลาไปก่อนละกันนะคะ กับลุคนี้ก็บายบายขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดู สวัสดีค่ะ